เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ TimeLine นะครับกับ Coff Tv นะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เรากำลังจะมาเจาะลึกถึงกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับที่คุณน้ำตาลเนี่ยนะครับได้สรรหามาแต่ไม่รู้วิธีไหนนะครับแต่มันบอกว่าปรากฏขึ้นมาแล้วถึงวิธีที่ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นยังไงครับกับการเริ่มนะในการที่ออกมาจากงานประจำแล้วมาทุ่มตัวเองนะกับงานที่เขาเรียกว่าอิสระภาพมากขึ้น
ค่ะ
และมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ
เริ่มต้นหาลูกค้าอย่างไรสร้างลูกค้าอย่างไร และจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักว่าเราเนี่ยมีตัวตนอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคก็เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะคะน้ำตาลเนี่ยขายทาง Facebook นะคะตอนนี้ยังขาย Facebook อย่างเดียวจะเป็นแฟนเพจแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการขายจาก Account ซึ่งเป็นโปรไฟล์ของคนคนหนึ่งเลย
ครับ
ค่ะตั้งชื่อร้านมาเลยแล้วก็เริ่มจากการ add friend ไปเรื่อยๆเริ่มต้นอย่างแรกเนี่ยก็คือให้เพื่อนของเพื่อนตัวเองเนี่ย add suggest friend ไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นเทคนิคของการขายของทาง
อืม
Facebook นะคะพอ suggest friend ไปเรื่อยๆก็จะมี friend ของ friend ของ friend เนี่ยมา add เราเรื่อยๆ
โอ้โหนี่เขาเรียกกลไกของการขายทอดตลาดนะครับ
นะคะ ใช่ แล้ว อีก <laughs> อย่างหนึ่งก็คือเราก็ add เพื่อนที่เป็นร้านค้าด้วยกัน
ครับ
add friend เพื่อนที่เป็นร้านค้าด้วยกันแล้วก็ไปฝากโฆษณาหน้าร้านเขาเพื่อนของเขาเห็นร้านเราเขาก็มา
อืม
add เราอะไรประมาณนี้ค่ะก็เหมือนเกื้อเกื้อกูลกันในหมู่แม่ค้าทาง Facebook
ครับผม ลักษณะคือไม่ใช่การไปจงใจขายแต่เหมือนกับการสร้างเพื่อน ไล่เพื่อนรู้จักบอกต่อบอกต่อกันไปหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า
อื ม อันนี้จงใจขายหรือเปล่าจงใจค่ะ <laughs> ตั้งใจขายเลยแต่ก็คือมันจะเป็นเหมือนกลยุทธ์ของการของแม่ค้าทาง Facebook อยู่แล้วค่ะว่าอันเนี้ยเขาจะเกื้อหนุนกัน
อืม
ว่าเราไปฝากหน้าร้านคุณนะลงว่าเนี่ยร้านเราลงเสื้อผ้าใหม่นู่นนี่นั่นให้ add มาได้
อื ม
แล้วก็เขาก็มาฝากกับหน้าร้านเราได้เหมือนกัน
เอาเหมือนแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนพื้นที่ของกันและกันถูกไหมครับแล้วก็
ใช่ ถูกค่ะ ใช่ก็แลกเปลี่ยน friend กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำตาลจะเน้นว่าถ้าขายของแบบเดียวกันอย่างเสื้อผ้ามาจากที่เดียวกันหรือเหมือนกันเนี่ยเราก็จะไม่ไปฝากหน้าร้านเขาเราก็จะมีกฎอยู่ตรงนี้นิดนึงเหมือนกัน
เออ อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่ายังมีจรรยาบรรณเนาะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
นะฮะแล้วมีกติกากันร่วมกันแล้วว่าเอ้ย
<laughs> ถึงจะดูเหมือนไม่มีก็มีค่ะ
อันนี้อันนี้เนี่ยไม่เอาไปลงกัน
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ คนที่มาเนี่ยครับเสื้อผ้าเนี่ยมันเยอะหลายแบบหลายสไตล์หลายช่วงอายุคุณน้ำตาลใช้อะไรเป็นตัวเลือกกลุ่มเป้าหมายในการเลือกสินค้าอ๋อทำไมฮะ
ถูกค่ะ ตัวเองค่ะ ใช่เพราะว่าเป็นคน บ้าแฟชั่นอยู่แล้วชอบแต่งตัวอยู่แล้วแล้วก็เลยตั้งใจขายสิ่งที่ตัวเองชอบคนที่กลุ่มอายุเดียวกับตัวเอง
ครับ ก็คิดแล้วว่าคนกลุ่มนั้นน่าจะชอบแบบที่ตัวเองชอบก็เลยเอาตรงนั้นเลือกสไตล์นี้มาขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เลือกอ่ารูปแบบนี้มาขายถูกไหมฮะซึ่งประสบความสำเร็จด้วย
ถูกต้องค่ะ ประสบความสำเร็จค่ะ
อ๋อออเดอร์เยอะไหมฮะต่อ
ออเดอร์
ต่อวันหรือต่อเดือน
ออเดอร์เป็นว่าถ้าเผื่อต่อเดือนตอนนี้ก็คือเฉลี่ยเดือนหนึ่งขายอยู่ประมาณ สามร้อยสามร้อยตัว
อืม
สามร้อยกว่าตัวได้ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จแล้วเนาะเหลือที่เพียงแต่ว่าจะก้าวเข้าสู่ความเป็นเศรษฐียังไง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะกำลังเดินไปอยู่ค่ะ
เท่านั้นเอง กำลังเดินไปอยู่ตรงนั้นต้องถามนี้ครับเวลาคนเข้ามาลูกค้ามีหลากหลายความต้องการลูกค้าเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเขาบอกเราไหมครับว่าเขาต้องการอะไรนะแล้วเขาอยากได้แบบไหนเขาบอกกลับมาที่เราหรือเปล่า
ถูกค่ะ อ่าส่วนมากเขาจะเริ่มต้นในการถามก่อนว่าตัวนี้ตัวนี้เขาชอบเขาจะเริ่มจากที่ว่าเนี่ยเขาชอบตัวนี้นะแล้วตัวนี้จะเหมาะกับเขาไหม
อืม ครับ
บางทีเราก็บอกว่า
อืม
จะเหมาะหรือเปล่าเขาก็บอกสัดส่วนเข้ามาเราก็จะพยายามวัดให้จากเสื้อผ้าว่าตัวนี้คือตัวที่เขาจะคาดว่าน่าจะใส่ได้หรือเปล่า
เขาขอคำเขาขอคำแนะนำจากเราไหม
มีเยอะค่ะใช่ขอคำแนะนำว่าตัวเนี้ยอย่างบางคนถามว่าใส่ตัวนี้แล้วจะเข้ากับหน้าหนูหรือเปล่าคะ
อืม หน้าหน้าหน้าหมายถึงหน้าของลูกค้าแล้วเขาส่งรูปมาให้ดู
หน้าลูกค้า ไม่ส่ง
เอาไม่ส่งนะครับมันบ้าไปแล้วนะ
เราก็ต้องเข้าไปดูเอง
เราต้องกลับเข้าไปย้อนดูใน
ใช่ค่ะ
Facebook ของเขาว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแบบไหนโอ้โหมันจะ
ใช่ หรือว่าแบบหุ่นหนูสูงเท่านี้ใส่แล้วหนูจะดูอ้วนเตี้ยตันไหมคะ
ครับแล้วเราตอบไงครับ
ค่ะ เราก็ต้องตอบให้ safe ที่สุดว่า อ่าเพื่อนเราสูงเท่านี้อาจจะใส่แล้วประมาณนี้เดี๋ยวตัวเองก็ลองเทียบกับหุ่นของตัวเองดูนะอะไรอย่างนี้เพราะถ้าเราให้คำตอบแบบแน่นอนแบบตรงๆอย่างเงี้ยค่ะเกิดเขาเอาไปแล้วไม่ชอบสินค้าใส่ไม่สวย นะคะผิด
นั่นเพราะโลก Facebook ต่างกับโลกร้านค้าแบบออฟไลน์ตามถนนหนทางนะครับเพราะนั้นคือเขาเขาไม่กลับมาด่าแต่อย่างนี้เนี่ย
ถูก ถูกค่ะ เพราะพอเขาด่าจะด่าก็ด่าในร้านเลยไง
เขาด่าเอ่อเขาด่าผ่านเข้ามาใน Facebook โอ้เราเสียเพื่อนอีกเยอะแยะเลยงั้นต้องรู้วิธีในการเลี่ยงตอบด้วยเจอลูกค้าดีที่สุดที่ประทับใจเป็นไงครับลูกค้าที่ดีที่สุด
ใช่ ถูกค่ะ ถูกค่ะ ลูกค้าน่ารักที่สุด ซื้อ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 อย่างเดียวแล้วก็ โอนให้เลย
ซื้อแบบไม่ยั้งคิดเลย
ซื้อแบบคิดคิดด้วยเราเราแต่เราจะช่วยคิดนะจะมีลูกค้าบางคนแบบเจ้าตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้ถ้าลูกค้าน่ารักมากๆเราก็จะเหมือนช่วยดูแลให้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกภูมิใจไหมครับเวลาเราแนะนำไปแล้วลูกค้าเกิดเชื่อในคำแนะนำ
เชื่อในคำแนะนำไม่ภูมิใจแต่ภูมิใจเวลาเขาเอาไปใส่แล้วสวยมากกว่า
อ๋อแล้วเราเรารู้ได้ไงเขาเอารูปมาเอารูปมาลงอีกทีนึง
เนี่ยภูมิใจ ใช่ส่วนมากลูกค้าจะเอารูปมาโพสหรือไม่ก็แบบมาเขียนชมอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะสินค้าสวยมากเลยอันเนี้ยจะภูมิใจมากกว่าถ้าเพิ่งแนะนำไปเนี่ยจะจะไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วเวลาลูกค้าปุ๊บเนี่ยเขาภูมิใจกลับมานอกจากคำชมหรือรูปที่สวยเขามีอะไรตอบกลับมา
ซื้อต่อไหมคะ
อืม
กลับมาซื้อต่ออีก
นั่นคือสิ่งที่นักขายที่ดีต้องทำอย่างไร
ถูกต้องค่ะ
เจอลูกค้าที่นิสัยไม่ดี
เจอค่ะ
เช่น
ซื้อไป แล้ว อ่าคือจริงๆเนี่ยมีลูกค้าหลายคนที่เหมือนการซื้อเสื้อผ้าออนไลน์เนี่ยนะคะจริงๆเราไม่รู้ว่าจริงๆไซส์ของเสื้อผ้ามันเท่าไหร่ใช่เราแค่ดูจากนางแบบใส่บางทีเนี่ยนางแบบ
เป็นยังไง
น้ำหนักแค่สี่สิบสองอย่างเงี้ยแต่คนสั่งไปน้ำหนักห้าสิบสั่งไปสรุปใส่ไม่ได้คือจะมีลูกค้าหลายๆคนที่แบบลืมดูไซส์นะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วพอใส่ไปสั่งไปใส่ไม่ได้เนี่ยถ้าเขาพูดดีนะตาลให้เปลี่ยนนะจริงๆแต่ว่าจะมีลูกค้าหลายคนที่แบบสั่งไปแล้วเหมือนมาโพสต์ด่าว่าเสื้อผ้าไม่เห็นสวยเลยบอกเอาไม่สวยตรงไหนคะใส่ไม่ได้เอาแล้ว
ครับ อืม อืม
ได้ดูไหมคะขนาดก็ไม่ดูอะค่ะก็ดูจากรูปนางแบบใส่อย่างเดียวคิดว่าใส่แล้วเป็นอย่างนั้น
จะสวยแบบนางแบบ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้ดูภูมิหลังของเขาเองเลยนะ
เขาไม่ได้ดู
<laughs> ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ๋ออันนี้เราต้องเชียร์กันหน่อยนะฮะมันมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะคุยแต่ว่าช่วงหน้าครับการขายสินค้าผ่านโลกออนไลน์เนี่ยมันต้องมีคนโกงด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็จะมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์ด้วย
มีคนเพิ่งโดนมาด้วย
ยังไงนะฮะติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ